คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศก็ได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทะปิงแกเจ้า ขอเจิญต้านฮับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่ กู้วันติ๊ด ต๋อนเตี้ยงเถิงเตี้ยงเกิ่ง 12 นาฬิกา 5 นาที แผว 12 นาฬิกา 30 นาที ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือต๋อนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทะพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กั๋นฟังเจ้า
ครับ รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะครับที่มาปะท่านผู้ฟังทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะเวลา เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับ รายการเราก็โดย ดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งเรืองบุญโยรสนะครับ ท่านก็ให้ผมเอาเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ไปปะไปหันนะเวลาไปแอวไป ปะไปอย่างเราจะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ บางเรื่องก็ มันจะไม่น้อยสำหรับบ้านเรา แล้วก็ บางที มันก็มีอย่างที่ น่าสนใจน่าเป็นประโยชน์ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ช่วงนี้ มี การเตือนนะครับว่า โควิดอาจจะระบาดเห็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ปีใหม่ นะมันก็มีคนลุกหลายที่หลายทาง มานะ บางรายก็ ลุกจากแหล่งที่มันมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับ แล้วก็ในช่วงหลังๆนี้ก็บอกค่อยจะระมัดระวังกันสักเท่าไหร่ ก็ถ้าอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ ออกบ้านใส่หน้ากากนะครับ เวลาจะยิบกิจกรรมอย่างก็ล้างไม้ล้างมือ เจือๆนะฮะ แล้วก็ มี ฟ้าทลายโจรติดบ้านไว้ก็แล้วกันนะครับ ให้บดี ไอจาม เป็นน้ำมูกเป็น ไข้อย่างก็ ฟ้าทลายโจรกินไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้ามันบดีขึ้นก็ ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็คงจะปฏิบัติกันในลักษณะนี้ ได้นะครับ ก็ ช่วงนี้นะที่ศูนย์ พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบทและก็ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดนะครับ เราก็ พอดีนะฮะ ทางสถาบัน อานนท์นะฮะไบโอเทคนะครับ ที่ แถวหลังตลาดไทยนะ เดินไปร่วม สัมมนาอย่างกันเกี่ยวกับเห็ดนะครับ ก็ได้ ลงไป แล้วก็ได้ไปปะหมู่ ที่ พ่อเห็ดกันนะฮะไปแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้อย่างกันนะครับ แล้วก็ได้ไปดูฟาร์มเห็ดที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปที่โฮงผลิตเชื้อเห็ดที่สระบุรีนะฮะของคุณปู่นะครับ ซึ่งเดิมแต๊ๆรายนี้ก็ทำเจื๊อเห็ดเฟืองสมัยก่อนนี่สมัยรุ่นพ่อก็ทำเจื๊อเห็ดเฟืองขายในละแวกสระบุรีนะฮะแล้วก็ในช่วงหลังก็เปลี่ยนไปทำเห็ดไอ้หมู่เอลิงจีหมู่เห็ดเข็มทองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่พอดีในช่วงหลังนี่เห็ดลุกเมืองจีนมามันตีตลาดมันค่อนข้างราคาถูกมาของบ้านเฮาก็เลยผลิตมาได้ก็เลยเปลี่ยนไปผลิตเจื๊อเห็ดหลักๆก็จะเป็นเจื๊อเห็ดเฟืองในช่วงหลังๆนี่ก็จะทำเห็ดสะปะนะ ทำเจื๊อเห็ดสะปะ มีตั้งแต่นางฟ้านางลม เห็ดหูหนู เห็ดหอมนะครับ มีสะปะนะครับ เห็ดพิเศษพิเศษอย่างอื่นแม้แต่เห็ดถั่งเช่า เห็ดถั่วเน่าอย่างนี้ก็มีนะฮะ แต่ฟาร์มเห็ดอันนี้ทำเป็นระบบค่อนข้างดีนะฮะ มีพนักงานนี่หลายสิบคน แล้วก็ระบบนี่ทำระบบในลักษณะระบบโรงงานเลยนะครับ ก็ผลิตเห็ดเดือนเดือนนึ่งนี่น่าจะอู้กั๋นหลายเป๋นหมื่นเป๋นแสนขวดนะครับ ส่งบ่ใจ้ส่งเฉพาะในบ้านเฮานะครับ ส่งไปถึงต่างประเทศเลย ประเทศลาว ประเทศเขมร พม่า อย่างนี้ส่งหมดเลย มาเลเซีย ก็รายนี้ก็จะส่งไปผักไขว้เลย ก็ดูแล้วก็เป็นการประกอบธุรกิจที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะฮะ ก็นอกเหนือจากที่ไปดูฟาร์มที่เปิ้นผลิตเยื่อเห็ดขายแล้วนะครับ ก็ไปฟาร์มเห็ดอีกฟาร์มนึ่ง อันนี้จะเพาะเห็ดเฟืองเป็นหลักนะครับ อันนี้เห็ดเฟืองรายนี้แต๊ๆนี่ออกวันนึ่งอู้กั๋นหลายตันนะ หลายตัน ก็ ดูแล้วก็ทำโรงเรือนในลักษณะซึ่ง ขึงตะแลน สูงไว้ก่อน เอาบังร่มนะครับ แล้วก็จะแตกโฮงน้อยๆอยู่ใน โฮงสแลนอีกกรรม ก็ รายนี้ ใช้ทลายปาล์ม ซึ่ง สั่งมาจาก ปากใต้นะจากแถวชุมพรแถวอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็เอามา เพาะ เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองนี้โอ้ ดอกใหญ่ดีขนาดเลยนะครับ ก็ ไอ ในลักษณะการผลิตนี่ค่อนข้าง ผลผลิตค่อนข้างหนักนะครับ โดยใช้ทลายปาล์ม เพาะ ก็อ่านว่า เห็ดวันวันหนึ่งนะที่ทำขายที่ท่าน ก็ เนื่องจากว่าเห็ดออกมา นักนะครับ ดังนั้น หมู่พ่อค้าแม่ค้าที่จะเอา ไปขายในที่ต่างๆซึ่งก็มา ซื้อหน้าฟาร์มเลยนะครับ ราคาก็ได้ราคาค่อนข้างดีนะฮะราคา อย่างน้อยๆกว่า 50-60 บาท แล้วก็ บางจังหวะนี่เห็นว่าได้กิโลเป็นร้อยนะครับ อันนี้ก็ เจ้าของชื่อตะโกะนะฮะ ก็ไปดูกัน รายนี้แท้ๆนี่ก็ ไปขอดูไปอย่างตัวอย่างซึ่งก็บา มาขางนะซึ่งยินดีต้อนรับ ก็ เซ็ตดีนะอัธยาศัยเซ็ตดี เล่าให้ฟังหมดว่าทำจะใดนะครับ ก็ เต้าที่ดูนะฮะ ซึ่งก็เอาทลายปาล์มมา เอามา อย่างนั้นก่อนนะฮะเอามา แช่น้ำนะแช่น้ำเสร็จแล้วก็เอามา หมัก เสร็จแล้วก็ เอาขึ้นใส่จาน แล้วก็ อบไอน้ำ หลังจากนั้นก็ จะใส่เชื้อ ไป สัก5 วัน 7 วันนะฮะก็จะเริ่มมี ปุ่มดอกมันขึ้นละนะครับ หลังจากนั้นเห็นบาง2 วันก็เก็บได้นะ แล้วก็เห็ดรู้สึกจะเก็บได้ อย่างน้อยๆกว่า 4-5 รอบนะ แล้วก็ เต้าที่ดูก็ง่ายดีนะฮะ เต้าที่ดูนะ ไอการเพาะเห็ดใน แหล่งอื่นนะฮะเต้าที่ไปดูเนี่ยนะ อย่างแถว ที่เขามีการปลูก มันสำปะหลังนะครับปลูกตั้งเนี่ยนะครับ ก็มีการเอาต้น มันสำปะหลัง มาเพาะเห็ดเฟืองนะครับ นอกเหนือจากต้นมันสำปะหลังแล้วก็ยังใช้หมูเปลือก หัวมันสำปะหลังมาปลูก มาเพาะหมูนี้ทำง่ายนะ ทำค่อนข้างง่าย ถ้าเทียบกับที่เรา เพาะจากเฟืองนะ อย่างเฟืองนี่ธรรมดาเวลาเราทำเนี่ย มัน ถ้าทำเป็นโพรงนะฮะแถวยัง ที่ทำกัน ในแถว ลูกเป็ดแถวบ่อสร้างอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเอาเฟืองมาหมักก่อน หมักกับปุ๋ย เสร็จแล้วก็ เอาขึ้นใส่จานแล้วก็ อบไอน้ำ แล้วก็ใส่เชื้อนะครับ ก็ ค่อนข้างเท่าที่ดูแล้ว เห็ดอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเห็ดเฟืองนะ มันเป็นเห็ดที่ หลักๆแล้วก็ มันขายในบ้านเราแล้วก็บะหมี่ คู่แข่งบะหมี่ลุกจากเมืองจีนมา ก็ เลย ทำกันแบบประกอบการอย่างนี้ก็ ขายได้ราคานะฮะแล้วก็ มีกำไรนักอยู่นะครับ ก็ เจ้าที่ไปดูแหล่งมันที่สระบุรีนี่โอ้ทำกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถววิหารแดงนี่ จะทำกันเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับ ก็เป็นแหล่งที่ผลิต ไอ เห็ดเฟืองใหญ่ที่สุดนะครับ ครับอันนี้ เต้าที่ไปพอนี่นะครับ มันก็ ยัง ที่ไปร่วมกับทางสถาบัน อานนท์ไบโอเทคอย่างนี้นะ เป็นของดร.อานนท์ ดร.อานนท์จะเป็นคนทางเมืองแพร่เนี่ย ไปเรียนเกษตรหลังผม 4-5 ปี ก็ เคยไปเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ด อยู่กับองค์การสหประชาชาติอยู่หลายปี แล้วก็ ปิ๊กมาก็ ทำ ศูนย์อานนท์ไบโอเทคเนี่ย ทำ หมู่เจื้อเห็ด หมู่ ปุ๋ยเห็ด หมู่ วัสดุ อุปกรณ์ ที่เกี่ยวข้องกับก๋านเพาะเห็ดขายอยู่นะครับ แล้วก็มีสำนักงานอยู่ตี้ตลาดไท ก็ ปะกั๋น ร่วมงานกั๋นมาอย่าง มาหลายเตื้อนะครับ ก็รู้สึกว่า ตั๋วดร.อานนท์แต๊ๆ นี่ก็มี ความคิดอ่านตี้ใจ๊ได้นะครับ ก็กะว่าจะ พัฒนาในเรื่องของก๋าน เพาะเห็ดบ้านเฮาหื้อมัน มีผู้ประกอบก๋านทั้งหลาย มีรายได้ มีอะหยัง แล้วก็ทำหื้อก๋านเพาะเห็ดเนี่ยเป๋นอาชีพตี้ ใจ๊ได้อย่างในลักษณะนั้นนะ ก็ ดูความคิดอ่านของแกก็ใจ๊ได้นะฮะ ก็ เต้าตี้ ไปร่วมนี่ก็คิดว่ามันก็คงจะ มีประโยชน์นะ สำหรับ ปี้น้อง หมู่จาวไฮ่จาวสวน หมู่เกษตรกรตี้สนใจ๋นะ ตี้จะมาเพาะเห็ด เพราะว่าในก๋านเกษตรบ้านเฮานี้แต๊ๆ นี่ มันจะมีวัสดุ ตี้มันเป๋นผลพลอยได้จาก ก๋านทำก๋านเกษตรอยู่แล้วนะครับ จะเป๋น หมู่เฟือง หมู่หญ้า หมู่ เผือก อะหยัง หมู่พืชผลเนี่ย ก็สามารถตี้จะเอามา เป๋นวัสดุเพาะเห็ดได้นะครับ ในส่วนของ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดเฮาต๋อนเนี้ยนะครับ เฮาก็ ก่ำลัง เพาะเห็ดตี้มันทำได้ง่าย ทำได้ไวนะครับ หลักๆ แล้วต๋อนนี้เฮาก็เพาะเห็ด ไอ้ถั่วเน่านะ แต่ว่าตี้ดร.อานนท์แกไปเปลี่ยนจื้อเป๋น เห็ดโคนน้อยนะฮะ เพราะว่าไอ้เห็ดถั่วเน่านี่ฟังแล้วมัน ตางอื่นนี่เปิ้นมีความรู้สึกบ่ค่อยดีสักเต้าใด ก็เลยเปลี่ยนเป๋นเห็ดโคนน้อยนะครับ ก็ที่จริงแล้วไอ้เห็ดโคนน้อย แต่ว่าเห็ดถั่วเน่าเนี่ยมันลำกว่าเห็ดโคนธรรมดานักเลย ก็เลย ต๋อนนี้ใผตี้ อย่างตางคนตางบ้านเฮาเนี่ย ก็เกยกิ๋นกั๋นมา ตั้งแต่สมัยก่อนนะ ตั้งแต่ ผมน้อยๆ นี่ก็ ได้กิ๋นเห็ดตั๋วนี้ ส่วนใหญ่ก็ แต่เพาะกิ๋นคนเดียวนะ เอาไปขายพ่องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตี้บ้านหลักๆ แล้ว อย่างต๋อนนี้ถ้าเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะเกี่ยวต่อเฟืองนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาเม็ดถั่วเหลือง ถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเน่านะ ไปใส่ต๋ามต่อเฟืองนะ แล้วก็จะเอาขี้เถ้าจากก๋านเผาไอ้ต่อเฟือง มาไล่พักๆ ใส่คุมเม็ดเหมือนกั๋น แล้วก็ข่างน้ำเข้าก็ปลูกถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเน่า พวกจะไปเก็บเกี่ยวเอาก็ประมาณเดือนมีนาเมษา ถั่วเน่าเนี่ยเวลาเอาไปสีเอาเม็ดแล้วนะ มันก็จะมีเปลือกมัน มีต้นมัน มีใบมัน ก็จะเอาไปก๋องต๋ามเก๊าไม้ แล้วก็เอาน้ำหด หลังจากนั้นก็เอาฟางบ่าป๊าวนะ ฟางบ่าป๊าวไล่ตก ได้สัก 5 วัน 7 วัน ก็จะมีเห็ดถั่วเน่าออกมาเก็บ ส่วนใหญ่ตี้บ้านนี่จะออกนักนะครับ เก็บส่วนใหญ่ก็จะเหลือกิ๋น เหลือกิ๋นก็ใส่เป๋น ทำเป๋นฟัก เอาไปขายต๋ามบ้าน ก็ได้สตางค์ก็ดีนะ สมัยเป๋นละอ่อนนี่ชอบทำอยู่ เพราะมันได้สตางค์นะครับ ก็สมัยเป๋นละอ่อนเมื่อ 50-60 ปี๋ตี้แล้วนี่มันก็เงิน 100 บาทนี่ก็นักนะครับ วันวันนึ่งนี่ตี้ทำเห็ดถั่วเน่าขายสมัยก่อนก็แทบจะบ่ลงทุนในอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามีสตางค์จากก๋านขายเห็ดนี่วันนึ่งหลายร้อยบาทนะ เงิน 100 สมัยก่อนนี่นักอยู่ ก็เป๋นละอ่อนก็มีสตางค์ใจ๊สะดวกพอสมควรนะครับ ก็หลังจากตี้เข้าไปเฮียนตี้มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ ก็เลยมีโอกาสทำเจื้อเห็ด เพราะว่าก่อนหน้านั้น ก๋านเพาะเห็ดอันถั่วเน่านี้เฮาบ่ได้ใส่เจื้อนะครับ มันขึ้นคนเดียวมันนะครับ แต่ว่าพอไปเฮียนต๋อนไปเฮียนเกษตรนี่ก็จะเฮียนวิธีทำเจื้อเห็ด เพราะว่ามันจะต้องไปเลี้ยงเจื้อโรคพืชอย่างนี้นะ ก็เลย เอา เจื้อเห็ดไปทำแบบเดียวกับไปเพาะแบบเดียวกับเชื้อ โรคพืชนะครับ ก็ การเพาะมันก็ จะได้ผลแน่นอนขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตหนักขึ้น ก็ หลังจากที่จบ ที่เกษตรมา ในช่วงแรกๆก็ มาเพาะเห็ดถั่วเน่าเนี่ยนะครับ อยู่ที่แม่ริมตอนนั้นเอาต้นข้าวโพด มา เพาะนะครับ ทำง่ายๆนะฮะบะหมี่นะ ข้าวโพดหวานก็ว่าข้าวโพดที่เขาปลูก เขา เอาฝักมันไปแล้วนะฮะเอาก็ไปไล่ถกเอาต้นมัน มา เรียบร้อยแล้วก็เอามาปลูกที่ดิน แล้วก็ เอาไอ้ ท่อซีเมนต์ มาทำเป็น ไอ้ ล้อเป็นล้อลาก เอาทับมันต้นข้าวโพดที่มันแตก แล้วก็ จะเอาเยื่อเห็ดใส่ แล้วก็เอาเชือกฟางมัดเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนหม้อ โอบนะฮะหม้อโอบ แล้วก็ จะเอา สูงขึ้นมาหม้อเปียงแนวนะครับเสร็จแล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้สัก3 วัน เส้นใยเห็ดนะมันจะขึ้น เต็มต้น ข้าวโพด สำลีขาวเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอา ต้นข้าวโพดที่เขามัดไว้ยับมันเรียงใหม่นะเรียงเป็นแถวเป็นห้องไป เสร็จแล้วก็ จะเอา ไม้หัวฉลากนะครับ มาแต่งโค้งโค้งแบบเดียวกับเราแปลงเพาะไอ้หอมหัวใหญ่ แต่ว่าแปลงเพาะไอ้ยาสูบ แล้วก็จะเอาพลาสติกคลุม เรียบร้อยแล้วก็จะคลุมสแลนถึงชั้นหนึ่งนะครับ ก็ หลังจาก พอทำอย่างนั้นได้สัก3 วันก็เก็บเห็ดขายได้ละนะครับ ตอนนั้น ก็เอาไปยืนขาย ที่กาดเจ้าแม่ริมนะครับ วันวันนึงก็ออกวันนึง หลายสิบกิโลนะครับหลายสิบกิโลบางวันได้เป็นร้อยนะครับ ขึ้น200-300 กิโลก็มีนะครับ ตอนนั้น มัน มันก็ เอาขาย เอาง่ายๆ เมื่อสักประมาณ 30-40 ปี๋ตี้แล้วเนี่ยมัน เห็ดถั่วเน่าตี้เอาไปขายนั้น จะไปยืนขายหน้ากาด ขายตี้กิโล 200 ครับ แต่ว่าจะส่งเมกาตี้ 100 บาท เมกาก็อยู่แถวในกาดนั่นแหละนะครับ ถ้าแม่ก๊าก็จะไปขายตั้งแต่ 120 ขึ้นไปจนถึง 200 บาท ก็ขายได้จะดีนะ มีรายได้จากเห็ดนี่จะดีนะครับ แต่ว่าในช่วงหลังๆ นี่พอดี ไปสนใจ เพาะไอ้ สาหร่ายนะ สาหร่ายเคียวทอง ซึ่ง มันก็ รายได้ดีกว่า นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเอามาทำเป็นอาหารเสริม เอาหื้อบริษัทขายตรงไปช่วยขาย ก็ เลย เลิกเพาะเห็ด ในช่วงนั้นไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหลายอย่างนะครับ แล้วก็ พลิกมาสนใจ ไอ้เห็ดถั่วเน่าเห็นรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เลย เพาะเห็ดถั่วเน่าอยู่สัก 4-5 โฮงนะฮะ อยู่ แถวเนี่ย แถว ตาง ปากค่อยเหนือนะครับ ปากค่อยเหนือ ใครสนใจนะฮะ ที่จะเพาะเห็ด คนน้อยนี่ก็ ลองมาแวะผ่อก็ได้ครับ ก็ วันนี้เวลาก็จะหมดละนะครับ เราค่อยอู้ต่อกันอาทิตย์หน้ากันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ